สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆขึ้นบทใหม่ค่ะ เปิดหนังสือภาษาพาทีของเราขึ้นมานะ เราจะขึ้นบทที่ 9 นะคะ บทที่ 9 คือเกือบไป กอเอือบอเกือบ ปอไอไป เกือบไป มารู้จักคำนำเรื่องในบทเรียนของเราก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คำที่ 1 ค่ะ เกาะ กออเกาะ ขวาง ขอวออางอขวาง ขี่ ขออีขีไม้เอกขี่ ต้นไม้ ตอโอนอตนไม้โทต้น มอไอไม้ไม้โทไม้ ต้นไม้ แผ่แม่เบี้ย ผอแอแผ่ไม้เอกแผ่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ บอเอียเบียไม้โทเบี้ย แผ่แม่เบี้ย ฝน ฝอโอนอฝน ป่า ปออาปาไม้เอกป่า ตก ตอโอกอตก แกว่ง กอวอแองอแกว่งไม้เอกแกว่ง ถนน ถออะถะ หอนอโอนอหนน ถนน ลาก ลออากอ ลาก งู งออู งู ขอ ขออขอ เพื่อ พอเอือเพื่อไม้เอกเพื่อ ฝ่าย ฝออายอฝ่ายไม้เอกฝ่าย อีก ออีกอ อีก ถึง ถออึงอถึง ยืน ยออือนอ ยืน ถูก ถออูกอ ถูก สอง สอองอ สอง เลื้อย ลอเอือยอเลือยไม้โท เลื้อย เกือบ กอเอือบอ เกือบ เงียบ งอเอียบอ เงียบ ล้ม ลอโอมอลมไม้โท ล้ม กัด กออะดอกัด กับ กออะบอกับ หัน หออะนอหัน นั่น นออะนอนันไม้เอก นั่น เร็ว รอเอะวอ เร็ว ช่วย ชออัวยอช่วยไม้เอก ช่วย ด้วย ดออัวยอดวยไม้โท ด้วย หนัก หอนออะกอหนัก จู่จู่ จออูจูไม้เอกจู่ จู่จู่ สีดำ สออีสี ดออำดำ สีดำ อะไร ออะอะ รอไอไร อะไร ตกใจ ตอโอกอตก จอไอใจ ตกใจ ตัวแข็ง ตออัวตัว ขอแอะงอแข็ง ตัวแข็ง เพื่อนบ้าน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน บออานอบานไม้โทบ้าน เพื่อนบ้าน ตะหลอด ตออะตะ หอลออดอหลอด ตะหลอด น่ากลัว นออานาไม้เอกหน้า กอลออัวกลัว น่ากลัว ทางลัด ทออางอทาง ลออะดอลัด ทางลัด ทั้งหมด ทออะงอทังไม้โททั้ง หอมอโอดอหมด ทั้งหมด น่าสงสาร นออานาไม้เอกหน้า สอโองอสง สออารอสาร น่าสงสาร พลายมะค่า พอลออายอพลาย มออะมะ คออาคาไม้เอกค่า พลายมะค่า พลายมะปิน พอลออายอพลาย มออะมะ ปออินอปิน พลายมะปิน ต่อไปมาดูใบงานของเราค่ะ ใบงานภาษาไทยบทที่ 9 เกือบไป เด็กๆหาใบงานแผ่นนี้เจอไหมคะ มาดูคำที่ 1 ค่ะ คุณครูให้เด็กๆอ่านออกเสียงแล้วก็อ่านสะกดคำด้วยนะ แล้วก็นำคำไปเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะพาอ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ คำที่ 1คำว่าเกาะ กอออกเกาะ อยู่ตรงไหนคะ ขวาง ขอวออางอ ขวาง ต้นไม้ ตออุนอตนไม้โทต้น มอไอไมไม้โทไม้ ต้นไม้ แกว่ง กอวอแองอแกว่ง ไม้เอกแกว่ง แผ่แม่เบี้ย ผอแอแผไม้เอกแผ่ มอแอแมไม้เอกแม่ บอเอียเบียไม้โทเบี้ย แผ่แม่เบี้ย ฝน ฝอโอนอฝน เห็นรูปฝนไหมคะ นำคำว่าฝนไปเติมใส่ให้ตรงกับภาพนะ คุณครูเติมให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ต่อไป ใบงานที่ 2 ค่ะ ใบงานภาษาไทยบทที่ 9 เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าโยงคำที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกัน พยัญชนะต้นคือพยัญชนะที่อ่านออกเสียงก่อนนะคะ มาดูคำที่ 1 ค่ะ ต้นก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าค่ะ กอไก่ กออะดอกัด ออกเสียงกอก่อนใช่ไหมคะ แสดงว่าพยัญชนะที่ต้องมาคู่กับเขาก็ต้องเป็นกอเหมือนกัน มาดูฝั่งนี้ค่ะ ตัวไหนที่เป็นกอไก่บ้าง ดูข้างหน้านะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังเขาเรียกว่าตัวสะกดนะ ตัวไหนเขาเรียก ตัวไหนที่เป็นตัวกอไก่เหมือนกันคะ กับค่ะ เห็นไหมคำว่ากับ กออะบอกกับ เห็นไหม กัดคู่กับคำว่ากับ เห็นไหมคะ ตัวกอไก่เหมือนกัน ต่อไปคำว่าฝนค่ะ ฝน เอ๊ะ ฝอฝาอยู่ตรงไหนนะ คุณครูขีดให้ดูค่ะ ฝน ถูกต้องค่ะ คำนี้ค่ะ ฝ่าย ฝออายอฝ่าย ไม้เอกฝ่าย พยัญชนะต้นคือตัวเดียวกันคือตัวอะไรคะ ฝอ ฝา เด็กๆก็จับคู่กันค่ะ ดูที่พยัญชนะต้นนะคะ คำต่อไป ขอเป็นคำสุดท้ายที่จะให้พาทำนะ เพื่อนค่ะ พยัญชนะต้นของเขาคือเพื่อน พอ เราสะกดว่าพอก่อนใช่ไหมคะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนจับคู่เขาที่มีพยัญชนะตัวพอเหมือนกันคะ เห็นหรือยัง ถูกต้องค่ะ คำนี้ค่ะ พูดค่ะ จับคู่เลย เพื่อนกับพูด พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน พออูดอพูด ออกเสียงพอเหมือนกันค่ะ พยัญชนะต้นตัวพอเหมือนกัน ส่วนอีก 4 ข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงภาษาไทยคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ